ดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูสุนารีเป็นผู้สอนนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนตัวชี้วัดเรื่องการบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินสิบนะคะ จะเป็นบทที่สองนะคะ การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกินสิบนะคะอ่ะก่อนอื่นนักเรียนมาดูโจทย์นะคะ นักเรียนเรียนมาดูโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงจำนวนอ้าว เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงจำนวน นักเรียนมาดูนะคะว่าเขาให้เราทำอะไร ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านข้อความนี้คุณครูเรียกว่าด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นมือซ้ายของนักเรียนนะคะ ส่วนด้านขวามือนี่จะเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะอ่ะนักเรียนมาดูโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่า หก รวมกับหนึ่งเป็นเจ็ดเราก็เขียนลงไปค่ะหกบวกหนึ่ง เท่ากับ เจ็ด อ่ะทำไมคุณครูถึงเขียนแบบนี้เอาดูนะคะ หก คำว่ารวมคุณครูได้สอนนักเรียนชั่วโมงที่แล้วว่าคือเครื่องหมายสัญลักษณ์บวก บวกกับอะไรแล้วแต่โจทย์ระบุนะคะคำว่าเป็น ในทางคณิตศาสตร์แปลว่าเท่ากับนะคะหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะคะเลขหนึ่งไม่สุดอ่าคุณครูเขียนเพิ่มให้เรียบร้อยนะคะอ่าข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ตั้งใจดูดีๆนะคะหน้านี้คุณครูจะเริ่มไม่ทำให้หมดทุกข้อแล้วนะคะเพราะเป็นเรื่องที่เรียนไปแล้วหนึ่ง หนึ่งคาบนะคะข้อต่อไปบอกว่าห้า เพิ่มอีกสามเราก็เขียนก่อนค่ะห้า คำว่าเพิ่ม ก็คือบวกค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่ารวมเสมอนะคะคำว่าเพิ่มก็ใช้คำว่าบวกค่ะบวกกับสามนักเรียนก็เขียนไปค่ะ เป็น เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ห้าบวกสามได้เท่าไหร่นะคะ นักเรียนหลายคนบอกคุณครูครับหนูไม่รู้หรอกก็เขาบอกมานี่ไงคะนักเรียนเป็นแปดเราก็เขียนแปดค่ะ ตอนนี้เราไม่ต้องคิดอะไรนะคะเราเขียนแค่เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นประโยคสัญลักษณ์เท่านั้นเองนะคะ เก้ากับ กับชั่วโมงที่แล้วคุณครูสอนนักเรียนแล้วว่าคำว่ากับก็แปลว่าบวกนะคะเก้าบวก เขาบอกเก้ากับหนึ่ง เราก็เขียนหนึ่งไปค่ะ เขาบอกมาเป็นสิบก็เท่ากับสิบค่ะ นักเรียนไม่ต้องคิดมากนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้เรียนเรื่องการบวกนะคะเราเรียนเรื่องประโยคสัญลักษณ์อ่าฝากผู้ปกครองด้วยนะคะบางครั้งอ่าการที่เราเข้าใจว่ามันยากเกินไปจะทำให้เด็กท้อแท้นะจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรนะคะนักเรียน คุณครูสอนอะไรสิ่งที่คุณครูสอนคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูแล้วทำตาม ยังไม่ต้องคิดมากให้วุ่นวายนะคะสามก็เขียนสามลงไปค่ะ คำว่าเพิ่มได้เรียนไปแล้วในข้อนี้นะคะ นี่ คำว่าเพิ่มคืออะไรก็คือคำว่าบวก มันจะวนซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะโจทย์อ่ะบวกสองก็บวกสองไปสิคะเป็นห้าก็เท่ากับห้า เท่านี้ค่ะนักเรียนไม่มีอะไรนะคะแล้วก็จะวนไปที่เดิมนะคะวนไปที่เดิมเพราะฉะนั้น คุณครูสอนให้หมดแล้วนะคำว่ารวม ก็คือบวกคำว่าเพิ่มก็คือบวกคำว่ากลับก็คือบวกเพราะฉะนั้นโจทย์ที่เหลือก็จะมีแค่สามคำนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นหน้านี้จะเป็นหน้าที่คุณครูนะคะหน้าที่คุณครูนะ คุณครูใส่ดาวของคุณครูไว้ท้ายหน้านะ เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคุณครูไม่ได้ทำให้นักเรียนหมดทุกข้อนะคะ แปลว่าข้อที่เหลือ นักเรียนต้องใช้ทำความเข้าใจทำความเข้าใจกับคำที่ครูสอนไปแล้วนะคะทั้งชั่วโมงที่แล้วและชั่วโมงนี้อ่ะคุณครูทวนนะคำว่ารวมรออัวมอรวมก็แปลว่าบวก คำว่าเพิ่มพอเออมอเพิ่ม ไม้เอกเพิ่มก็แปลว่าบวก คำว่ากับ ก็แปลว่าบวก ส่วนคำว่าเป็น หมายถึงเท่ากับ เพราะนั้นในหน้านี้นักเรียนจะเจอคำพวกนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นนักเรียนใช้ให้ถูกแทนค่าลงไปนะคะแล้วก็ทำให้เสร็จด้วยนะคะอ้าวคุณครูผ่านนะคะ คราวนี้หน้าต่อไปนะคะคุณครูจะเริ่มสอนเรื่องใหม่ คุณครูจะไม่สอนวันละหน้าแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเรียนช้าไปกว่าแผนการสอนกำหนดการสอนครูมากเลยจริงๆตอนนี้ เราต้องจบบทที่สองกันแล้วนะคะแต่เราเพิ่งเรียนบทที่สองเองนะคะคุณครูจะเริ่มสอนเยอะแล้วนะตั้งใจเรียนด้วยนะคะ สองจุดสาม การหาผลบวกโดยการวาดรูป โจทย์สั่งเราว่าให้เราหาผลบวกโดยการวาดรูปนี่คือเงื่อนไขของโจทย์ แล้วไปดูว่าโจทย์สั่งอะไรโจทย์บอกว่ามีดินสอสีแดงสองแท่งเอาละคุณครูจะวาดดินสอนะคะตามสไตล์ของคุณครูครูวาดได้แบบนี้นะคะ นักเรียนไม่จำเป็นที่นักเรียนจะต้องวาดเหมือนครูนะคะเราวาดได้ยังไงก็วาดไปเถอะนะคะให้มันแลดูคล้ายดินสอก็แล้วกันไม่ใช่เขาสั่งดินสอแล้ววาดแล้วเป็นดอกไม้มันก็คนละเรื่องกันนะคะถึงมันจะขี้เหร่ก็ช่างมันค่ะดินสอสีแดงสองแท่งอ่ะคุณครูวาดเสร็จแล้วนะคะ เขาสั่งให้รวม รวม แน่นอนเลยคำว่ารวมเราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี้ว่ารวมคือการบวกนะคะเราก็ใส่เครื่องหมายบวกไปค่ะ เขาให้รวมกับอะไรดินสอสีน้ำเงินนะคะคุณครูก็ขอใช้สีฟ้าแทนนะคะเพราะว่าในจอครูสีน้ำเงินไม่มีนะคะน้ำเงินฟ้าคล้ายๆกันนะคะคุณครูก็ใช้แทน แล้วคุณครูก็วาดดินสอไปอีกสองแท่ง หน้าตาดินสอมันจะพิลึกพิลั่นคดๆงอๆบ้างก็ช่างมันค่ะ เพราะเราไม่ได้เป็นคุณครูไม่ได้เป็นครูสอนศิลปะนะคะคุณครูสอนคณิตศาสตร์ รูปเราไม่จำเป็นต้องวาดสวยมากแทนความเข้าใจเฉยๆอ้าวเป็นว่าดินสอสีแดงสองแท่งก็จะถูกแทนด้วยเลขสอง สีน้ำเงินถึงเครื่องหมายบวกก็บวกค่ะ และบอกว่าสีน้ำเงินก็แทนด้วยเลขสองนี่นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบได้เท่าไหร่ นักเรียนอย่าคิด อย่าคิดเอาเองคุณครูต้องขอใช้คำนี้ต้องนับก่อนนะคะ ให้นักเรียนเก่งกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งค่อยมองด้วยตาเปล่าแล้วตอบนะคะตอนนี้นับตามครูก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ใครนับมองด้วยตาเปล่าแล้วตอบได้เลยก็ดีค่ะแต่การนับจะถูกต้องแน่นอนกว่านะคะเอาละสี่นะคะผ่านนะคะ ข้อต่อไปบอกว่ามีเต่าอยู่ในสระหกตัวโอ้ยเจ้ากรรมนายเวรนะคะเต่าหกตัวนะคะคุณครูขอวาดเต่าตามภาษาคุณครูสุนารีนะคะ เรียนบอกเต่าอะไรของคุณครูนะเหมือนวงกลมจังเลยสมมุติว่านี่เป็นเต่าคุณครูนะคะ นักเรียนก็จินตนาการว่าเป็นเต่าตามครูไปเถอะนะ นะ อ่ะ เต่าสัตว์ประหลาดมาจากโลกดาวอังคารของครูนะคะไม่รู้ว่าเป็นเต่าหรือเปล่านะสมมุติว่าเป็นเต่าแล้วกันนะคะนักเรียนอ้าว แล้วบอกว่ากับ กับคุณครูสอนไปแล้วเมื่อกี้นี้ว่าคือบวก นก เขาบอกว่าอะไรนะ กับบนบกว่ายตายกับบนบกอีกสามตัว อ่ะบนบกครูขอใช้อีกสีหนึ่งแล้วกันนะ คุณครูก็วาดเต่าเก่งซะด้วยสิ เอาละเต่าบนบกไม่รู้ไม่เหมือนกันแล้วนะเอาเหอะ เต่ากันแล้วกันนะคะนักเรียนครูบอกว่าเต่านักเรียนก็เต่านะถ้านักเรียนวาดได้สวยก็ครูนักเรียนก็วาดไปเถอะนะ อ้าวคุณครูวาดได้เท่านี้แหละใครจะขำก็ขำครูไปนะคะอ้าวโอเค ก็เป็นอันว่ามีเต่าหกตัวบวกกับสามตัวเป็นเท่าไหร่เรามานับกันค่ะเราจะใช้สีชมพูหวานแหววในการนับเต่าเรานะคะหนึ่งว้าย ไม่ใช่ชมพูเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเอาละก็ได้เต่าเก้าตัวก็ไม่รีรอช้าเขียนเลขเก้าเลยค่ะเก้าตัว โอเคนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะเต่าครูนะคะ นักเรียนวาดได้สวยกว่าคุณครูวาดเลยจ้ะไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะคะ ครูวาดได้เท่านี้แหละค่ะนักเรียนอ้าวข้อต่อไปบอกว่าแม่ซื้อดอกไม้มาเจ็ดดอกโอเคคุณครูค่อยยังชั่วหน่อยนะคะดอกไม้ อ้าวเจ็ดดอกดอกที่หนึ่ง อ้าวดอกที่สอง ขนาดไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะคะนักเรียนดอกที่สาม ดอกที่สี่ ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดอกที่ห้า ดอกที่หก ดอกที่เจ็ด โอ้ย รอดตาย ซื้อดอกไม้มาเจ็ดดอกนะคะ ยังไม่พอใจค่ะ ไปซื้อเพิ่มมาอีก ซื้อเพิ่มก็แปลว่าบวกค่ะ เพราะมันเพิ่มขึ้นนะคะ อีดอกนี้ขอ ขอบรรจงวาดหน่อยนะคะ ดอกอะไร นักเรียนลองเดาซิดอกอะไร เขาไม่ได้บอกว่าดอกอะไรนะ ครูเลยวาดดอกบัวก็แล้วกัน นักเรียนขำนะคะ อ้าว เขาเลยถามว่าแล้วมีดอกไม้ทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็มาพิสูจน์กันจ้ะ โดยการนับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ตอบแปดค่ะ ถ้านักเรียนวาดได้สวยกับคุณครูวาดเลยนะคะ โอเคนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นดอกไม้เหมือนครูก็ได้ คุณครูอยากวาดแบบนี้คุณครูก็วาดแบบนี้ค่ะ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ คำว่าสไตล์ก็คือรูปแบบนะคะ ในการวาด เอาละ หน้าต่อไป หน้าต่อไป เริ่มไม่มีรูปภาพแล้ว เอาแล้วทำยังไงกันดีล่ะคะ เขาสั่งให้เราทำอะไร วาดรูปและเติมคำตอบ ครูจะทำอะไรที่ง่ายๆแล้วนะคะ นักเรียนจะประหลาดใจในความง่ายของคุณครูค่ะ เขาสั่งสี่มาค่ะ ครูวาดกลมๆสี่ใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณครูแทนด้วยเครื่องหมายบวกตามเขาค่ะ เขาบอกสามครูวาดค่ะ ครูวาดสามเหลี่ยมสามอันค่ะ ครูทำครบแล้วนะคะ เสร็จแล้วคุณครูทำยังไง คุณครูก็นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เฮ้ย ครูได้คำตอบแล้ว ครูก็เอามาตอบเลยค่ะ เจ็ด เสร็จแล้ว ง่ายจังเลย ใช่ไหมคะนักเรียน อ่า ครูเชื่อว่านักเรียนก็ทำได้แล้วนะคะ เอาละ ข้อต่อไปครูทำเป็นเพื่อนอีกสักข้อหนึ่ง เขาบอกสองนะคะ ครูเอาสี่เหลี่ยมสองรูป ไม่จำเป็นต้องวาดรูปอะไรให้มันยากนี่คะ บวก เขาบอกเจ็ด คุณครูก็เอาวงกลมมันคนละข้อกับเมื่อกี้อะค่ะ ก็ข้อไหนก็ข้อนั้นนะคะ ครูก็วาดไปเจ็ดใบ ครูไม่ได้นับให้นักเรียนดู นักเรียนดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่ครูนับในใจนะคะ หนึ่ง สอง อ้าว ครบตามโจทย์แล้ว สี่เหลี่ยมสองนะ ตัว แล้วก็วงกลมเจ็ด คราวนี้คำตอบ อ่า คำถามถามว่า แล้วสองบวกเจ็ดมันได้เท่าไหร่ เอาจะยากอะไรนะคะ นักเรียน นับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาละ คุณครูนับเสร็จแล้ว คุณครูก็เขียนค่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรยากเลย เอาข้อที่เหลือนะคะ คุณครูติดดาวที่หน้าอีกแล้วนะคะ การติดดาวของครูบ่งบอกว่านั่นคือหน้านั้นมีงานที่นักเรียนต้องคิดด้วยตัวเองนะคะ สองจุดสาม ทำเองนะคะ ทำเองนะคะ แล้วครูเชื่อว่านักเรียนจะทำมันได้นะคะ เพราะว่าครูสอนมาหลายข้อแล้ว อะไรก็ตามที่นักเรียนไม่ได้คิดด้วยตัวเองทั้งหมด นักเรียนจะจำไม่ฝังทนนะคะ แปลว่าจำไม่แม่นนั่นเองนะคะ เวลาสอบก็จะเกิดผลเสียกับนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นฝากนักเรียนทำข้อนี้เองนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบการสอนเรื่อง การบวกเลข การบวกจำนวนสองจำนวนไม่เกินสิบและศูนย์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ